สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ค้นหาตามหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิงวันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าวแทบอ้วกซื้อกาแฟได้ของแถมเป็นจิ้งจกร้านอ้างมากับน้ำแข็ง ให้ไปเอาแก้วใหม่ ลูกค้าเล่าประสบการณ์ช็อกดื่มกาแฟจนหมดแก้วเพิ่งเห็นว่ามีจิ้งจกทางร้านอ้างว่ามากับน้ำแข็งฉุนผู้จัดการร้าน ท้าทายให้ร้องเรียนกลายเป็นโพสต์ที่ถูกแชร์ไปทั่วโลกออนไลน์อยู่ขณะนี้หลังจากผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ภาพพร้อมทำชัดเจนข้อความว่าเจอจิ้งจกทั้งตัวอยู่ในแก้วกาแฟที่ตนเองดื่มไปจนหมดซึ่งทางร้านยังถามว่าจะเอาแก้วใหม่ไหมพร้อมอ้างว่าจิ้งจกดังกล่าวมากับน้ำแข็งซึ่งผู้โพสต์สงสัยว่าตอนชงไม่ได้ดูเลยเหรอ ผู้โพสต์ระบุอีกว่าต่อมาคนชง กาแฟแก้วดังกล่าวได้โทรศัพท์มาขอโทษแล้วบอกว่าจะเอาแก้วใหม่มาให้และขอร้องไม่ให้ร้องเรียนซึ่งผู้โพสต์ได้ขอชื่อและนามสกุลพนักงานดังกล่าว และตัดสายทิ้งไป ต่อมาพี่สาวของผู้โพสต์ได้โทรไปหาพนักงานคนดังกล่าวอีกครั้งแต่พนักงานคนดังกล่าวบอกว่าจะโทรกลับก็ไม่ได้โทรมาหลังจากที่โทรไปอีกรอบพี่สาวจึงได้คุยกับผู้จัดการร้าน คราวนี้ผู้จัดการร้านบอกว่าอยากทำอะไรทำเลยค่ะเพราะไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันอยากร้องเรียนโทรเข้าศูนย์เลยพูดจาไม่ดีตามจริงว่าจะลบโพสต์ค่ะสงสารคนชงแต่ผู้จัดการท้าทายแบบนี้คงไม่ยอมแล้วค่ะ นะครับ หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากสนุกมาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ